ตอนนี้ก็จะเห็นได้นะครับว่าที่นาตรงนี้นะครับก็จะหล่มมากๆเลยนะครับ หญ้าก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ ดูล้อนะครับ ตรงนี้ก็ได้ข่าวว่ารถใหญ่หลายคันก็มาจมที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดินที่ค่อนข้างหล่มเลยนะครับ จะเห็นได้นะครับว่า ก็ต้องพอเราติดเล็บปุ๊บนะครับก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเลยครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นดินถมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ค่อนข้างหล่มเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของที่นะครับบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ขุดนะครับ แล้วก็มีรถมาติดหลายคันแล้วครับ ก็ Newtech Tractor ได้รับการเสริมเล็บเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น บี แอล วัน Pro ครับ ขนาด สิบห้าจุดห้า แรงม้านะครับ ดูก็ทำงานได้เรื่อยๆเลยนะครับ ความที่เป็นเอวอ่อนเนี่ยมันก็จะสามารถทำงานในสภาวะที่ ดินที่หล่มนะครับ ก็ในการเลื้อยไปเลื้อยมาได้นะครับ ก็จะเวลาดิ้นเขาเรียกดิ้นในหล่มได้ครับ อันนี้ก็เพิ่งขับครั้งแรกเลยครับ การสอนการใช้งานครั้งแรกเลยครับ ก็ไม่ต้องเลี้ยงผานนะครับ ไม่ต้องติดการเลี้ยงผานไว้นะครับ